โอกาสของคุณโอกาสของธุรกิจ MLM โอกาสของคุณโอกาสของธุรกิจ MLM หลายท่านคงจะได้เห็นภาพข่าวจากสื่อ สิ่งพิมพ์หรือแม้กระทั่งจากสถานีโทรทัศน์ต่างๆได้นำเสนอถึงความสำเร็จของผู้ประกอบการ ธุรกิจเครือข่ายแบบ MLM ทุกคนล้วนแต่ประสบความสำเร็จอย่างทั่วถึงและนอกจากจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและการยอมรับของคนในสังคมต่างๆแล้วรายได้ที่เป็น สิ่งตอบแทนสำหรับผู้เข้าร่วมทำธุรกิจแบบ MLM ที่สามารถบันดาลให้เกิดความสุขกันทั่วหน้าทุกคนมีความพึงพอใจสำหรับการทำธุรกิจและการอยู่ในสังคมที่ทำให้พวกเขามีความสุขพร้อมๆกันและ เป็นครอบครัวเดียวกันจากการศึกษาและติดตามความสำเร็จของผู้คนรวมถึงผู้ที่มีชื่อเสียงในด้าน การประกอบธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยทำให้ผู้เขียนเข้าร่วมเส้นทางการ เดินทางกับเขา ด้วยเหมือนกันซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเสริมแต่มีรายได้จริงและมีรายได้งานสำหรับคนที่ทำงานและได้เงินเดือนประจำอีกทางหนึ่งเพราะสิ่ง ที่ทุกคนเล่าขานและพูดถึงมันน่าจะเป็นความท้าทายและสนับสนุนให้เรามีแรงบันดาลใจเข้าร่วมการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็ได้เป็นคนในครอบครัวของธุรกิจเครือข่าย มาสรุปกันได้เลยว่าธุรกิจนี้มีโอกาส อะไรบ้างที่ทำให้ทุกคน อยากเข้าร่วมและเมื่อเข้าร่วมแล้วเขาประสบความสำเร็จกันได้อย่างไรบุคคลที่เกี่ยวข้องในการทำหน้าที่ต่างๆในธุรกิจ MLM บุคคลที่เกี่ยวข้องในการทำหน้าที่ต่างๆในธุรกิจ MLM บุคคลที่ บุคคลสามกลุ่มที่เกี่ยวข้องในการทำหน้าที่ต่างๆในระบบการตลาดขายตรงแบบหลายชั้น MLM แสดงเครือข่ายการตลาด ขายตรงแบบหลายชั้น หนึ่ง ผู้ผลิตเจ้าของสินค้าผู้ผลิตเจ้าของสินค้าผู้ผลิตจะทำการผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพสินค้าที่นำมาขาย ในช่องทางธุรกิจเครือข่ายมีทั้งเจ้าของธุรกิจเครือข่าย ผลิตเองและนำสินค้ามาจากผู้ผลิตสินค้ารายอื่นๆเข้ามาจำนวน จำหน่าย ผู้ร่วมธุรกิจเครือข่าย MLM ผู้ร่วมธุรกิจเครือข่าย MLM ผู้ผลิตเจ้าของสินค้าผู้ผลิตเจ้าของสินค้าผู้จำหน่ายหรือตัวแทนธุรกิจผู้ร่วมธุรกิจหุ้นส่วนธุรกิจผู้บริโภค สอง ผู้จำหน่ายหรือตัวแทนผู้ธุรกิจ ผู้ร่วมธุรกิจหุ้นส่วนธุรกิจ ผู้จำหน่ายหรือตัวแทนธุรกิจ ผู้ร่วมธุรกิจหุ้นส่วนธุรกิจจะจะใช้กล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้คือบุคคลทั่วๆไปที่สนใจจะมาร่วมธุรกิจซึ่งทำหน้าที่จำหน่ายสินค้าและชวนคนเข้ามาร่วมธุรกิจยิ่งจำหน่ายสินค้ามากเท่าใด หรือสามารถชักชวนคนเข้ามาร่วมธุรกิจได้มากเท่าไหร่ การจ่ายผลตอบแทนก็จะได้มากตามลำดับขั้นซึ่งขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทเครือข่ายนั้นๆ สาม ผู้บริโภค ผู้บริโภคคือบุคคลที่เป็นลูกค้าเป้าหมายของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ใช้สินค้าและรวมทั้งเป็นผู้จำหน่ายหรือตัวแทนธุรกิจเองด้วย เจ็ด แรงดึงดูดของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม สร้างโอกาสและรายได้ เจ็ด แรงดึงดูดของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม สร้างโอกาสและรายได้ ลักษณะของธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม เป็นการทำธุรกิจที่มีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนกับธุรกิจรูปแบบอื่นๆในการสร้างโอกาสแก่สมาชิกดังนี้ เจ็ด แรงดึงดูดของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม สร้างโอกาสและรายได้ เจ็ด แรงดึงดูดของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม สร้างโอกาสและรายได้ ปรับตัวได้ตามสภาพเศรษฐกิจ ปรับตัวได้ตามสภาพเศรษฐกิจ โอกาสของทุกคน โอกาสของทุกคน ประสบการณ์สร้างได้เรียนรู้ได้ ประสบการณ์สร้างได้เรียนรู้ได้ รายได้ไร้ขีดจำกัด รายได้ไร้ขีดจำกัด สร้างธุรกิจของครอบครัว สร้างธุรกิจของครอบครัว ธุรกิจแบบสำเร็จรูปง่ายต่อการลงทุน ธุรกิจสำเร็จรูปง่ายต่อการลงทุน ความยืดหยุ่นสูง ความยืดหยุ่นสูง หนึ่ง ปรับตัวได้ตามสภาพเศรษฐกิจลักษณะ ปรับตัวได้ตามสภาพเศรษฐกิจลักษณะของธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ที่เกิดขึ้นสามารถปรับตัวได้ตามสภาพสังคมและสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าในยามเศรษฐกิจดีหรือยามเศรษฐกิจตกต่ำ เพราะธุรกิจนี้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบลักษณะของสินค้าได้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคได้ตามภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันจึงทำให้ผู้ที่เข้าร่วมทำธุรกิจสามารถที่จะจำหน่ายสินค้าของบริษัทได้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง นอกจากนั้นกลุ่มผู้เข้าร่วมทำธุรกิจจะมีรายได้เข้าสู่ครอบครัวในทุกสภาพเศรษฐกิจหรืออาจจะทำให้ครอบครัวของผู้เข้าร่วมทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่ได้รับ ผลกระทบจากสภาพสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำแต่อย่างใด เพราะสินค้าของระบบเครือข่ายธุรกิจนี้สามารถทำให้พวกเขามีรายได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเกิดลักษณะของเศรษฐกิจตกต่ำหมายความว่ากลุ่มผู้บริโภคมีรายได้ไม่เพิ่มขึ้น แต่ราคาของสินค้าตามท้องตลาดโดยทั่วทั่วไปมีราคาที่สูงมากขึ้นเนื่องด้วยเกิดจากการที่ค่าขนส่งมีราคาสูงขึ้นเพราะน้ำมันมีราคาแพงเพิ่มมากขึ้นและวัตถุดิบที่จัดซื้อมีราคาที่แพงขึ้นจึงทำให้กลุ่มธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ปรับตัวเองได้โดยจะเน้นการจำหน่ายสินค้าที่มีลักษณะดังต่อไปนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคของกลุ่มเครือข่ายสามารถหาซื้อสินค้ามาบริโภคได้ในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำได้เช่น ของใช้ที่จำเป็นสำหรับครอบครัวเช่นยาสีฟัน สบู่ ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน ข้าวสาร ขนาดของสินค้าจะมีการบรรจุเป็นขนาดเล็กจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงเพื่อให้เกิดการซื้อได้อย่างรวดเร็ว ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อจำนวนน้อยได้ มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษทั้งซื้อลดราคาและแถมสินค้า สอง โอกาสของทุกคน โอกาสของทุกคน การทำธุรกิจเครือข่ายแบบ เอ็ม แอล เอ็ม นั้นใครๆก็สามารถทำได้ไม่ว่าคุณจะอยู่คุณจะอายุเท่าใดหรือแม้แต่คนที่เกษียณอายุก็ตามมีลักษณะทางร่างกายแบบไหนเพศไหนและจะเป็นบุคคลที่อยู่ในสังคมชนชั้นใดก็ตามนับถือศาสนาใดๆก็ได้ดังนั้นในการทำธุรกิจเครือข่ายนี้ทุกคนสามารถมีโอกาสเท่าเทียมกันในการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทหรือองค์กรที่ทำเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม เพียงแต่ขอให้มีหัวใจที่มุ่งมั่นเท่านั้น สาม ประสบการณ์สร้างได้เรียนรู้ได้ ประสบการณ์สร้างได้เรียนรู้ได้ ถ้ากล่าวถึงการทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม หลายท่านอาจจะกลัวและคิดว่าถ้า ถ้าไม่มีพื้นฐานของการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งไม่มีพื้นฐานทางการศึกษาสามารถเข้าร่วมธุรกิจได้หรือไม่ตอนนี้ต้องกล่าวว่าสามารถทำได้ไม่ว่าคุณจะมีความรู้หรือไม่ก็ตามเพราะลักษณะของการเข้าร่วมในธุรกิจนี้จะมีสปอนเซอร์ประกอบประกบคุณและสอนคุณให้เริ่มทำธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่เริ่มต้นแม้กระทั่งการหากลุ่มลูกค้าเทคนิคและวิธีการขายสินค้าของธุรกิจดังนั้นประสบการณ์สร้างได้เริ่มต้นได้เพียงแต่มีหัวใจในการเข้าร่วมและลงมือทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เท่านั้น สี่ รายได้ไร้ขีดจำกัด รายได้ไร้ขีดจำกัดในการเข้าร่วมทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม แอล เอ็ม นี้ จะสามารถสร้างรายได้ให้คุณอย่างไม่จำกัด เพราะการหารายได้ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมีเวลาในการเข้าพบลูกค้า เพื่อให้คำปรึกษาหรือให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้ามากน้อยเพียงใด และคุณมี มีดาวไลน์ในทีมงานของคุณมากหรือไม่ ด้วยเหตุนี้ถ้าคุณสามารถทำได้คุณก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งนั้นหมายความว่าคุณได้ใช้เวลาคุ้มค่าหรือไม่สำหรับการทำงานและใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่ มากเพียงไร ห้า ความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นการทำงานในธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม นี้ไม่จำกัดเวลาในการทำงาน คุณจะทำวันเวลาใดหรือชั่วโมงไหนก็ได้แล้วแต่ตัวของคุณจะสะดวกไม่มีใครสามารถมากำหนดคุณได้ว่าให้คุณทำมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองว่าคุณมีความตั้งใจอย่างไรในการทำธุรกิจเพียงแต่คุณจัดการเวลาทั้งหมดที่มีอยู่ของคุณให้สะดวกเพื่อให้สามารถบริการลูกค้าของคุณได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีความกังวลเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวรับส่งลูกไปกับโรงเรียนการไปประชุมกับโรงเรียนของลูกการดูแลพ่อแม่ที่อยู่ในวัยชรา คุณไม่จำเป็นต้องเสียสละส่วนใดๆ คุณสามารถทำงานทั้งหมดได้และยังมีรายได้เพิ่มขึ้นจากรายได้ประจำหรือถ้าคุณไม่มีงานประจำคุณก็สามารถที่จะยึดเอาธุรกิจรูปแบบนี้เป็นงานประจำก็ได้เพื่อเพิ่มรายได้และความสุขสบายให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น หรืออาจสรุปได้ว่าการทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม นี้คุณจะมีความยืดหยุ่นสูงในด้านต่างๆ ไม่ต้องมีเจ้านายคอยจับผิดและประเมินผลงาน ไม่มีลูกน้องที่คุณต้องคอยดูแลและประเมินผลงาน ไม่มีมีเวลาในการทำงานหรือเข้างาน แปดโมงถึง สิบหกนาฬิกา ไม่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์และอาทิตย์คือวันหยุด หก สร้างธุรกิจของครอบครัว สร้างธุรกิจของครอบครัวในการทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม นี้เป็นโอกาสที่จะทำให้ครอบครัวสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้ เพราะธุรกิจนี้ไม่จำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์ที่มีมาก่อนทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ ดังนั้นคุณสามารถทำให้บุคคลในครอบครัวของคุณช่วยทำธุรกิจได้ โดยอาจแบ่งหน้าที่กันได้ เช่น คุณอาจเป็นผู้สปอนเซอร์ส่วนคนในครอบครัวของคุณเน้นการขาย ปลีกหรือการให้คำปรึกษาแก่ผู้บริโภคได้ ดังนั้นทุกคนในครอบครัวก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิด แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมีความสัมพันธ์กันเพิ่มมากขึ้น สามารถท่องเที่ยวประเทศต่างๆในวันหยุดรวมกันได้ เพราะมีโอกาสในการหยุดวันเดียวกัน เจ็ด ธุรกิจแบบสำเร็จรูป ธุรกิจแบบสำเร็จรูปง่ายต่อการลงทุน การเข้าร่วมทำธุรกิจเครือข่าย MLM นั้นเป็น เป็นลักษณะของธุรกิจสำเร็จรูปที่ต้องที่ท่านสามารถเข้าร่วมและลงมือดำเนินการในธุรกิจนั้นได้อย่างทันทีทันใดไม่ต้องทำตามขั้นตอนเหมือนกับการทำธุรกิจรูปแบบอื่นๆที่ต้องมีการจัดเตรียมขั้นตอนต่างๆก่อนเริ่มลงมือทำธุรกิจ